เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seven Days to Die กันใน part ที่ สิบห้า แล้วนะครับ ก็หลังจากที่ผ่านวันนรกแตกไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะเราจะพาไป หาของที่ดีๆนะฮะจาก trader นะก็จะไปรับ quest กับ เขา
Apocalypse isn't so bad.
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร เฮ้ยเย้เจ๊ ขโมยตังค์ <laughs> ขโมยตังค์ต่อหน้าต่อตาเลยโอเคนะครับเดี๋ยวจะมารับ quest กัน quest จะเป็นระดับสามนะก็ มันต้องมีอะไรที่โหดๆนะ
I've got.
ของของเรา
It's rare to find honor.
คือตอนนี้ผมจะเริ่มใช้อาวุธแล้วแหละนะ ถึงจะไม่เก็บเสียงก็ช่างนะครับ เดี๋ยว quest แรกคือเป็น quest ที่ คือจะบอกว่าไงดี ไอ้ตรงนี้ผมเคลียร์ไปแล้ว เออว่ะ ไม่เป็นไรฮะนั่นไงอ่ะ quest จะ reset ใหม่นะ เออ เอาโอเคยังพอจำทางได้อยู่นะ ของพวกนี้หาหมดเร็ว เอาละฮะนี่แหละคือที่ที่เราจะมาเอาของแต่ไม่รู้ว่าจะแรไหมนะ แล้วก็ มันจะมีแบบอันตรายจัดๆตรงนี้นะฮะมา ซัดกันเลยฮะโอ้ เฮ้ยไอตัวนี้ เดี๋ยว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 มันกระโดดมันกระโดดโอ้ย เอ้ยเอา เอ้ยมันจะซัดมันตายกลางอากาศอยู่ โอเคฮะเป็นที่ที่เราต้องเคลียร์เอาเจ๊กระโดดลงไปไกลจัด อะไรพี่อะไร เออเจ๊อยู่ไหนวะเนี่ยไป อืมยิงตรงนี้แหละ ขี้เกียจเอา อืมกระสุนเยอะฮะกระสุนเยอะ สุดจะได้ยินเสียงอีกตัวหนึ่งอะ อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนเหรอ น่าจะข้างบนนะ อืม ข้างบนชัวร์ๆนะฮะ เดี๋ยวมารู้กันว่าไอ้ตรงนี้มันจะได้ปลดล็อกอีกไหม คือเอ่อเมื่อเขาครั้งก่อนคือ คลิปแรกๆเลยมั้งที่ผมลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นอ่าให้ lockpick อะกดแต่ไม่รู้ว่าคราวนี้จะล็อกไหมอ้าว คือมัน มัน reset ใหม่มันเลยต้องล็อกเหรอ แล้วคือมี lockpick แค่สองอันนะคือถ้าพังสองอันก็จบ โอเคหักไปแล้วหนึ่งอัน ขอให้ได้เถอะ โอเคมาถึงขนาดนี้น่าจะได้ โอ้ยเออแต่เป็นระดับหนึ่งอะ มีกระเป๋าด้วยมีเชือกพยาบาลช็อตกันโอเค อืมไม่ตัวนี้เป็น pickaxe เรียนรู้ไปก่อน กระเป๋า กระเป๋าอะไรอ่ะน่าเป็นแบบกระเป๋าเสริมนะ โอเคแล้วก็เป็นอาวุธใหม่ฮะอ่า อาวุธสายไหนวะเนี่ย ดาบไฟเฮ้ยดาบไฟฟ้าเหรอ เอ้าทำไมไม่เป็นไฟฟ้าหรือมันต้องชาร์จ หรือต้องไปตีก่อนวะโอเค เดี๋ยวไปลองข้างบนนะ สมัยเดี๋ยวลองเอออาวุธใหม่ มันต้องเปิดตรงไหนเปิดไอ้ตัวนี้ง่ายกว่า มา เยอะแค่ไหนพี่ก็ไม่กลัว ในสายฟ้าเห็นมีอุ้ยโอ้นี่ไง โอ้กดค้าง โอ้นี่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 คลิกขวาอ๋อช็อตแล้วช็อตแล้ว ตรงนี้ช็อตกับเขาอะ โอ้โหเปลือง stamina จัด โอ้ยเยอะ งั้นเป่ากันเลย เยอะฮะเยอะผมต้องเป่า <laughs> ยิงไอ้ข้างหน้าโดนไอ้ข้างหลัง มาทางไหน ไม้ปั๊มไม่วอมาดิครับ จะหลบ จะหลบ เกมเหลือข้างนอกอีกอะ โอ้นี่ก็แรงเหมือนกันนะแต่แบบเหมือนสตันอะ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว quest ที่สองตรงนี้เคยมาเคลียร์แล้วนะครับ เออทำไมเขาให้ quest ซ้ำ ดู อย่าส่งเสียงอย่าส่งเสียง เดี๋ยวเพื่อนเองมา ว่าแล้วฮะอ่า quest ตรงนี้เคยเคลียร์แล้วนะ อืม ไม่เป็นไรฮะคือเรามาหาของเฉยๆร้านเสื้อผ้าเคยเข้ามาแล้วนะครับ ก็จำไม่ผิดนะ นี่มาอีกจำได้จำได้ <laughs> จำได้แต่ก็โดนเหมือนเดิม เอ๊ะแต่ครั้งก่อนรู้สึกว่า จะไม่ใช่มาเกียร์ซอมบี้นะน่าจะเป็นเมากล่อง นะแต่คราวนี้มาอีกก็คือเกียร์ซอมบี้โอเค บอกเลยนะฮะไอ้ quest สองนี่ก็ถือว่าได้ของดีมาอยู่นะคือได้ค้อน
Great weather we've been having.
ระดับห้าอีกแล้ว แล้วก็มาดูกับ trader นะว่าจะได้ของดีไหม
Well earned, traveler.
เฮ้ยเออผมอยากได้มินิพอดีเลย
Well earned.
โอเคงั้น เอามาฮะ แล้วก็จะมี quest ขึ้นอีกเป็น quest ระดับสี่แล้วนะครับ คืออยู่อีกห้ากิโลเดี๋ยวเดี๋ยวดูใน trader ของเราก่อนเฮ้ยนี่ขึ้นเป็น quest ระดับสี่ให้เราอีกแล้วนะฮะเฮ้ยเกียร์ซอมบี้
I could really use.
เหมือนเดิมฮะ รับมา
Thank you. I bet you wouldn't do this for just anyone in the wasteland,
thank you ครับคุณ เอ่อมี quest ดีๆให้เราก็ ต้องมีของดีๆสิ
would you?
เอ่อ นี่สมุดอะไรเนี่ยสมุดน่าเป็นกุ๊กหรือ lucky อะไรวะเนี่ยไม่เอา อันนี้เป็น night อะไรวะเนี่ย เอ่อ สมุดพวกนี้นะดีนะฮะคือมันจะช่วยปลดล็อกนู่นนี่นั่นให้เรา อันนี้อะไรอะเครื่องยนต์เฮ้ยซื้อซื้อ แล้วก็ไอ้นี่ซื้อใหม่อ้าวตังค์ไม่พอตังค์อยู่บ้าน
Thanks for shopping here.
<laughs> โอ เคเอาแค่นี้ก็พออ่ามีดมีดมีดนี่ฮะมีด
Come again.
มันใช้แล่เนื้อแทนในตัวนี้ได้ปะอุ้ย เอ้า อ๋อเป็นมีดแทง เฮ้ยป่า อ๋อเหมือนหอกนะฮะ ไม่น่าจะแล่ได้งั้นพกมีดนี้ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว quest ระดับสี่อันที่สามของเอ่อวันนี้นะฮะ เคเดี๋ยวมันรู้สึกเราจะอยู่ที่ไหน อ่า tower เหรอสแตรนอะไรวะธนาคารเป้าเฮ้ยเป็นตึกขนาดใหญ่บอกเลย quest นี้บอกเลยว่าฮะ โคตรอลังการนะแน่นอนนะ ไม่รู้ว่าเออเดี๋ยว ผมรับ quest แบบไหนมาเคลียร์ซอมบี้เปล่า นี่อะไรเนี่ย สมุดโอเค เดี๋ยวไปดูกันนะว่า quest อันนี้มันเป็นอะไรเฮ้ยธนาคาร เหรอหรือเป็น โอ้ย ผมเพิ่งเข้ามา อุ้ย เยอะจัด โอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวา เฮ้ยชอบฮะสุดช็อตกันเยอะเอาดิ อ้าย ไม่ทำไมยิงไม่โดนวะ โอ้ยอย่าลนสิเออเพิ่งเล่นเพิ่งเล่น เฮ้ยแต่หนักหนักหนักเอาเรื่อง <laughs> ระดับสี่แล้วเฮ้ยบอกเลยว่าของนี้แบบ อลังการน่าดู อุ้ย ระดับสี่แล้วไงฮะตีหัวครั้งเดียวแตกอ่ะ ไม่โดน ใจ อุ้ย ยกหลบเฮ้ยมันยกหลบ อืม ใครบอกใครยกหลบ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมียามยามยาม ยามยามหลบกระสุนไอ้เหี้ย โอ้ มาซุ่มอะไรตรงนี้วะเนี่ย เปิดได้ไหมเนี่ย ตกใจเออถ้าเป็นยามกลางคืนแต่มึงนะ โดนมันที่มัวเนี่ยยามกลางคืนอ่ะ นี่เป็นกลางวันเฉยๆหรอก เออดีนะมารับ quest <laughs> อันนี้เวลากลางวันอ่ะเออระดับสี่เพราะมันกลางคืนมันจะโหดไง วิ่งได้นะฮะบอกเลย quest อะไรวันนี้เคลียร์ซอมบี้เหรอ เฮ้ย ติดเชื้อเฉย บอกเลยว่า <laughs> quest ระดับสี่เริ่มตึงมือแล้วแฮะ คือซอมบี้มันเยอะขึ้นไง ตามเออตามจริงอะแต่ละสถานที่ตรงเนี้ย ซอมบี้มันไม่เยอะฮะ แต่นี่มันจะเยอะไปไหนสามตัวเลย นะ ฆ่าทันก็ทันไม่ทันก็โดนไก่ <laughs> เออ รอดได้ก็รอดนะ ถ้าไม่รอดก็ไปก่อนกับเพื่อน แต่ระดับนี้ครับประสบการณ์เริ่มมีแล้ว ไม่กลัว คนชั้นหนังสือก็ได้แต่กระดาษ เออแต่บางทีมันก็ได้พวกนี้ด้วยโอเค ไปไหนล่ะฮะเนี่ย งงกับทางไปชิบหาย โอ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยขาหัก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีที่ดามขา ใครวันนี้ ใครมันบังอาจ ไม่บอกเรา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีกระเป๋าเฮ้ย มาไอ้รอบแรกไม่เห็น เดินลงไปมาเห็นเฉย ไม่มีของดีเลย เฮ้ย นกป้าดิ เอาละฮะแล้วสุดท้ายผมก็เดินขึ้นมาข้างบนได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตกลงไปอีกไหม โอ้ยเฮ้ย เฟสเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้เกลื่อนโอ้ยโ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 ย มาดิเพ่ ฝุ่นเยอะเอาดิ ไม่ตายฮะ เดี๋ยวจัดดีนะไม่ใช่ ยังไม่ถึงสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มนี่วิ่งเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตกผมจะตก อืม เคลียร์ฮะ โอ้ ว่าตกตึกชิบหาย <laughs> เฮ้ยน่าจะมีของดี อืมหืม แบบบอกเลยว่า บรรยากาศโคตรดีอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตู้ ไอ้เกมก็อยากได้เลย โอ้เป็นตู้เซฟอ่า ระดับแบบ พี่บิ๊กอะ เฮ้ยถ้าได้มานี่บอกเลยฮะ โคตรแรงแน่นอนของอันนี้ต้องเป็นแบบ เอ เค หรืออะไรสักอย่าง เครื่องยนต์ ห้องน้ำใช่ไหมเนี่ย เอ้ามึงหิวข้าวบ่อยจัด งั้นกินอาหารกระป๋องไป เนื้อเก็บไว้กินทีหลัง <laughs> ของเยอะนะตอนนี้ น้ำสักหน่อยกาแฟเลยฮะ จะได้ดิดๆเช ว้า อืม ทำไงถึงได้นี่เนี่ย ขี้เกียจเอ่อขึ้นมาอีกไงชื่ออะไร โอ้ยทำไงวะเนี่ยลองพลิก อืมมันมีที่ขึ้นแบบเร็วๆไหม โอเคงั้น ลอง mark mark พิกัดไว้ก่อนนะ mark พิกัดไว้เขียนเป็น ตึกเล็กแล้วกัน ไม่รู้อะไร นี่ฮะ mark ไว้ เผื่อได้เมา <laughs> เผื่อเผื่อนะไม่ใช่ว่าจะมาเอาหรอกไม่รู้อะ
Here is your reward.
มาให้อะไรเฮ้ย
I owe you one.
ปืนเออปืนกลเบานะฮะ กำลังอยากได้พอดี มันก็คุ้มค่านะกับเอ่อ quest ดับสี่อ่ะโอ้ ไม่ คนเปรี้ยวฮะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้มี lockpick ให้ซื้อไหม คืออยากไปงัด กล่องข้างบนเออ lockpick
Come back tomorrow. We get new goods daily.
อ่าโอเคนะ ครับ lockpick ไม่มีขายให้ งั้นก็ เดี๋ยวมาดูปืนใหม่กัน รู้สึกจะมีของแต่งมาด้วยมั้ง มีมั้งมีไหมไม่รู้ <laughs> เป็นปืนกลเบานะบอกเลย กำลังตามหาอยู่เลยแถมเป็นระดับห้าด้วยอย่างนี้มันต้องใช้ โอเคฮะได้เวลาต่อตัว ไปขึ้นไปไป เฮ้ยยี่สิบแปดบล็อกถ้าไม่พอนี่คือ เอาไม้มาด้วยไหมเนี่ย เฮ้ยเอ้ย ต่อดิ เอาอ๋ออ๋อ stamina หมด ว่าอยู่ทำไมวางไม่ได้ เฮ้ยเอาโอ้มาติด อ่า งั้นวางมาตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ฮี ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้โอเค ต่อมาถึงตรงนี้ก็พอแล้ว เอาละมาดูกันว่าตรงนี้จะได้อะไรแล้วก็ภาวนาให้แบบ ห้าอันให้ผมพอนะเฮ้ย เอ้า เดี๋ยว คือคาบ lockpick ไว้ที่โต๊ะครับ แล้วลืม lockpick มา ต้องกลับบ้านอีกใช่ไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว คือจะบอกเลยว่าฮะว่า ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะไม่คุ้มกับการมาไว้กล่องนี้แล้วนะ ตกตึกไปหนึ่งครั้งนะกระดูกหักไปอีก มาลุ้นกันว่าจะมีของดีไหมนะฮะ เฮ้ยแต่ใช้ lockpick อันเดียวเอา ว่าจะชมอยู่เลยว่าใช้ lockpick อันเดียวเอาเฮ้ย เอาเมื่อกี้เกือบจะได้แล้วหักไปสองอัน น่าจะเป็นเพราะหิวข้าวงั้นเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องกินข้าวแล้วก็เปิดมันถึงจะแบบ ได้ของดีนะฮะ <laughs> มันต้องมีทริคฮะมีทริคมีการใช้ โอเคมาเปิดกันตริติด เฮ้ยเดี๋ยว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 มีอะไรให้นะฮะเดี๋ยว เก็บก่อนนี่ของแต่งอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะเก็บก่อน ไอ้ก๊อตทองนี่ว่า เดี๋ยวก็ เอ้าโอ้แผนที่แผนที่แผนที่ มันมีแผนที่เหรอ เฮ้ยมันต้องมีของดีแน่นอน อ่า แผนที่ มันต้องมีไอ้นี่ฮะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรับอย่าเพิ่งรับโอเคเราได้แผนที่เอาแล้วแผนที่มันเป็นรูปสมุดผมว่าไอ้ตรงนี้แหละมันจะเป็นของดีนะฮะ ว่ามันอาจจะคุ้มค่าก็ได้นะฮะอือ โอเคครับก็สำหรับเซลล์ใน part part นี้นะครับเราก็ได้เจอกับแผนที่หนึ่งแผ่นนะฮะก็ไว้เราไปหากันใน part หน้าดีกว่านะ part นี้คงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ